ก็สวัสดีครับน้องนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็จะ มาเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะครับ ก็ สอนโดยคุณครูอาคเนย์ศรีเทพนะครับ นะครับ การสร้าง มนุษยสัมพันธ์ที่ดี ต่อเพื่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เพื่อนต้องเข้าใจเพื่อนนะครับ ต้องเข้าใจและลึกซึ้งในการเป็นอยู่กับเพื่อนนะครับ ฟัง พูด คุย อย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันนะครับ ข้อสอง เพื่อนพึ่งพา ก็คือสามารถทำอะไรได้เพื่อเพื่อนโดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ นี่ถึงจะเรียกว่าเพื่อนพึ่งพา ครับ สาม เพื่อนสรรหานะครับ คือเป็นการสรรหาสิ่งดีๆ หรือเรื่องแปลกใหม่มาให้เพื่อนรับรู้นะครับ อาจจะมี ทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดเรื่องราวที่เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ข้อสี่ เพื่อนพักพิง คือสามารถให้ที่พักพิงในยามที่เพื่อนมีปัญหาได้นะครับ ห้า เพื่อนเรียนรู้นะครับ เพื่อนนะครับสามารถให้ความรู้กับเราได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทัศนะที่ดี ทัศนคติที่ดีต่อกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ หกนะครับ เพื่อนเฮฮานะครับ ก็คือสร้างบรรยากาศแห่งความรื่นเริงต่อกันนะครับ สนุกสนาน นะครับ ร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะครับ เจ็ดนะครับ เพื่อนรับรู้นะครับ เพื่อนรับรู้ในที่นี้ก็คือเพื่อนสามารถรับรู้เรื่องราวของเพื่อนได้ แม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่เกี่ยวกับตนเองก็ตามนะครับ นี่คือเรียกว่าเพื่อนรับรู้นะครับ แปด เพื่อนรับฟัง คือรับฟังปัญหาของเพื่อนนะครับ เมื่อเพื่อนมีปัญหา หรือว่าเราช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นนะครับ สองหัวดีกว่าหัวเดียวแน่นอนนะครับ นะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ พวกเราก็คงจะเริ่มเริ่มเซ็งนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเลย หรือใกล้จะจบป หก แล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ครูก็จะมีวิธีสานสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เราไปดูกันครับ ข้อหนึ่งนะครับ มีเวลาให้กันบ้างนะครับ มีเวลาให้กันบ้างในที่นี้หมายถึงนะครับ ชวนกันไปกินข้าวดูหนังนะครับ หรืออทำกิจกรรมร่วมกันเล่นดนตรีอ่านหนังสือเล่นกีฬาอะไรต่างๆนะครับ คือใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ หาเวลาว่างๆในการที่จะสานสัมพันธ์เพื่อจะได้ไม่ทำให้เราห่างเหินกันจนเกินไปนะครับ ข้อสอง นานๆเจอทีไร นานๆเจอทีไม่มีปัญหา <coughs> หมายความว่า คืออ่าเรากับเพื่อนนะครับ นัดกันมากนานๆ เจอกันสักครั้งหนึ่งหรือว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆนะครับ แล้วก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์นะครับ มีปัญหาอะไรได้ได้ปรึกษากันนะครับ ช่วยกันแก้ไขปัญหานั้นนะ ต่อไปข้อสามนะครับ take care ให้ครบกลุ่มนะแน่นอนครับ คนเรานะครับ เวลามีเพื่อนเราก็ต้องมีเพื่อนที่แบบว่ารักมากรักน้อยนะครับ คือเพื่อนคนนี้สนิทเพื่อนคนนี้ไม่สนิทนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า คนเราจะมีเพื่อนคนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาสัมพันธภาพที่ดีนะครับ กับเพื่อนทุกๆคนนะครับ หรือว่ากลุ่มเราสนิท กลุ่มนี้ไม่ค่อยสนิท แต่เราก็ต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนทุกๆทุกๆกลุ่มนะครับ เพราะว่าในวันใดวันหนึ่งนะครับ <coughs> ถ้าเกิดเราขาดเพื่อนไปนะครับ เราอาจจะหนึ่งไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีคนคอยให้กำลังใจ ไม่มีคนคอยปลอบนะครับ เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เราต้องสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน แล้วก็ take care ให้ครบทุกกลุ่มนะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ ดูแลให้สมกับเป็นเพื่อนนะครับ ดูแลให้สมกับเป็นเพื่อนยังไง ก็คือคำว่าเพื่อนนะครับ ใช่ว่าจะเป็นกันง่ายๆนะครับ เมื่อได้ใครเป็นเพื่อนแล้วนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติให้สมกับคำว่าเพื่อนนะครับมาดูกันว่าเพื่อนต้องการอะไรบ้าง หนึ่ง คนที่อยู่ข้างๆยามผิดหวัง สอง สอง คนที่ไม่ทิ้งกัน สาม คนปลอบใจ สี่ คนคุยได้ทุกเรื่อง ห้า ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแต่นึกถึงกัน หก คนที่เข้าใจและรู้ใจ เจ็ด คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะครับ ถ้า ตอบแทน กันทั้งเพื่อนและเรา ด้วยทุกข้อความด้านบนแปลว่าเป็นเพื่อนที่ดี นะครับ นี่นี่คือเพื่อนลักษณะของเพื่อนที่ดีของเรานะครับแล้วก็ดูแลรักษาให้ดีนะครับข้อห้านะครับอัปเดตช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าบางทีนะครับเวลาเราไม่ได้เจอกันนานๆนะครับเราอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทร นะ อ่าเปลี่ยนไลน์เปลี่ยนเฟซนะครับเปลี่ยนอีเมลหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ช่องทางในการติดต่อเรานะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะอัปเดตนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไลน์เปลี่ยนอะไรต่างๆก็คืออัปเดตให้เพื่อนนะครับหรือสร้างกลุ่มไว้นะครับไว้ติดต่อกันปรึกษากันนะครับ เพื่อช่วยเหลือกันในยามที่ลำบากหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางการติดต่อก็เป็น ช่องทางหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่เราจะได้ดู ได้ ติดต่อกับเพื่อนได้นะครับและนี่ก็คือนะครับเป็นวิธีการนะครับ ดูแลความสัมพันธ์นะครับระหว่างเพื่อนนะครับ ก็สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็ มี เนื้อหาในการเรียนนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ครู ครับก็มี แบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ทำนะครับจำนวนสองข้อนะครับก็คือข้อหนึ่งนักเรียนอยากให้เพื่อนของตนเองมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนก็เขียนแล้วก็ตอบมานะครับข้อสองนักเรียนมีวิธีดูแลรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนอย่างไรนะครับ โดยให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มพลศึกษานะครับในอัลบั้มของห้องเรียนหรือว่าชื่อของตนเองนะครับระบุชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับคุณครูก็จะเช็คคะแนนให้นะครับในส่วนของ การออกกำลังกายนะครับคุณครูอยากอยากให้นักเรียนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับโดยให้นักเรียนสามารถ ไปดูไปศึกษานะครับใน YouTube นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ก็จะมีวิธีการแล้วก็ ตัวอย่างสาธิตให้นักเรียนได้ทำตามนะครับ ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะออกออกไป ออกกำลังกายที่สนามกีฬาหรือว่าสวนสาธารณะได้นะครับ ก็พยายามนักเรียนรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ ดูแลความสะอาดนะครับ ดูแลตนเองนะครับ ให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ เพื่อป้องกันไวรัสโควิดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ ขอจบการเรียนการสอนวันนี้นะครับ แล้วก็พบกัน ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ